สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
และพิมกาวรวรรณชานันท์นะคะ
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเหล่าศิลปินดาราเอเจนซี่พี่น้องสื่อมวลชนและทุกท่านค่ะเข้าสู่งานของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือแถลงข่าวเปิดตัวมิวสิกวิดีโอบทเพลงพิเศษบ้านเราบ้านพ่อนะคะ ซึ่งบริษัทอสมทจำกัดมหาชน โดยรายการ Nine Entertain เราจัดทำขึ้น จุดมุ่งหมายก็คือเราอยากให้เพลงนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นขวัญเป็นกำลังใจนะคะ เราต้องการจะเรียกรอยยิ้มให้คืนกลับมาค่ะ
ถูกต้องค่ะ และครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ร่วมความร่วมมืออันดีนะคะ จากทางสหภาพดนตรีนะคะ ก็มีการจัดส่งทีมงานมืออาชีพนะคะ มาช่วยในการบันทึกเสียงต่างๆนะคะ รวมถึงพี่ดี้ค่ะ พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะคะ ก็มาช่วยแต่งเพลงบ้านเราบ้านพ่อนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการส่งต่อกำลังใจไปยังผู้ประสบภัยและก็คนไทยทุกคนด้วยนะคะ หวังว่ารอยยิ้มเนี่ยจะกลับมาบนใบหน้าของพวกเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งนี้ก็เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พวกเราเนี่ยได้เห็นการรวมพลังกันของเหล่าคนในวงการนะคะ มาร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงนี้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นที่สุดชื่นใจจริงๆเลยค่ะ
ชื่นใจมากพี่ค่ะเพราะว่า สี่สิบ ชีวิตด้วยกันนะคะที่มาร่วมกันถ่ายทอดเสียงนะคะ
อ่าฮะ
ผ่านบทเพลงนะคะ บ้านเราบ้านพ่อในครั้งนี้นะคะ และเพียงแค่ไม่กี่วันที่เรามีการเตรียมงานนะคะ ก็มีทั้งกองทัพดาราคนบันเทิงนะคะศิลปินจากทุกค่ายทุกสังกัด แต่เราใจเดียวกันนะเออ
อือหือ
เราเป็นคนไทยเหมือนกันนะคะ อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละค่ะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ
ใช่
แล้วก็มีการบันทึกเสียงถ่ายทำตัดต่อจนตอนนี้ค่ะวันนี้เราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอนะคะฉบับสมบูรณ์กันแล้ว
โอ้วันนี้พวกเราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอตัวนี้กันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็อยากจะขอพูดคุยกับผู้ที่จุดประกายให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ขอเรียนเชิญรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชน คุณเขมรัตน์พลเดชค่ะ
และดิฉันขอเรียนเชิญคุณอารยาจิตโรภาสนะคะ ผู้บริหารศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่และสยามพารากอนด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เชิญค่ะเรียนเชิญนะคะแล้วขออนุญาตเรียกพี่ใหญ่นะคะ พี่ใหญ่คะเราอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของโครงการบทเพลงพิเศษของเราเนี่ยค่ะ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็จริงแล้วเนี่ยสื่อมวลชนนะครับเป็นแกนกลางสำคัญมากเลยในการที่จะช่วยเหลือในการให้ข้อมูลข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับอุทกภัยนะครับอสมทเองนะทั้งเครือข่ายนะครับทั้ง พี ที วี ทีวีดาวเทียมวิทยุนะครับแล้วก็รายการต่างๆในเครือข่าย ก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะจรรโลงทำให้คนเข้าใจแล้วก็รับรู้ข่าวสารมากขึ้น
ค่ะ
จริ จริงๆแล้วเนี่ยโครงการประเภทนี้เราทำมานานแล้วนะครับถ้าทุกคนจำได้เนี่ยเมื่อตอนที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยเราก็ทำแคมเปญที่เป็นเป็นเพลงขึ้นมานะครับในเรื่องของคืนความสุขให้กับเมืองไทย
ค่ะ
พอคราวนี้เนี่ยนอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ยยี่สิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยซึ่งเป็นทั้งอู่ข้าวอู่น้ำทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็เดือดร้อน เราก็เลยทำแคมเปญในเรื่องของการรณรงค์นะครับก็คือหนึ่งก็คือเรื่องการให้ข้อมูลข่าวสารในการรายงานข่าวจากทุกทิศนะครับขอความร่วมมือจากผู้ผลิตรายการดาราไปแจกสิ่งของแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
center ในการรับบริจาคทั้งเงินทั้งสิ่งของด้วยนะครับแล้วก็มาถึงวันนี้เนี่ยน้ำเริ่มจะลดไป
อืม
แต่น้ำใจยังไม่หมดเราก็ยังทำแคมเปญต่อเนื่องที่จะ ฟื้นฟูความสุขกลับมาอีกครั้งนึงครับ
ค่ะก็คือในเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยบางทีมันมันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องทางกายภาพอะนะคะ
ถูกต้อง
เรื่องของกำลังใจเรื่องของจิตใจซึ่ง่ทางเราเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช ค่ะ
ก็ก็ใช้เวลาคิดกัน แบบสไตล์ของเรานะฮะสามสี่วันก็
อ่า
บอกว่าพี่ดี้ พี่ดี้อย่าเพิ่งไปไหนนะน้ำท่วมหรือเปล่าไม่รู้แต่มาช่วยงานเราก่อนนะครับก็ช่วยกันแต่งเพลง
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนมหามงคล
ใช่ค่ะ
นะของเราชาวไทยก็เลยคิดว่าเราจะไปพูดถึงปัญหาเก่าๆเลยแต่พูดถึงเรื่องความท้อแท้เลยเรามุ่งเดินไปข้างหน้าดีกว่านะครับก็ให้พี่ดี้เนี่ย มาช่วยแต่งเพลงเดี๋ยวพี่ดี้คงจะมาเล่าให้ฟังว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ในฐานะสื่อสารมวลชนเองเนี่ยก็ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนทุกแขนง
ค่ะ
ในการที่จะเผยแพร่สิ่งนี้ออกไปเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้
ค่ะ
กับธรรมชาติหรือวิกฤตในอนาคตได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ใหญ่ค่ะ
ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะคะ นอกจากความร่วมมือนะคะ จากไม่ว่าคนทั้งในวงการแล้วก็ศิลปินต่างๆทุกค่ายทุกสังกัดนะคะ เราก็ยังได้รับความร่วมมืออันดีจากทางสยามพารากอนด้วยนะคะก็ต้องขอเรียนถามคุณอารยานะคะถึงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ
อือฮะ
ก็คงจะเป็นอย่างที่พี่ใหญ่ได้บอกไปนะคะ เมื่อตอนคืนคืนความสุข
ค่ะ
เราก็ได้ร่วมกันเพื่อที่จะช่วยให้ความสุขกลับมา แล้วก็คงจะเป็นโครงการต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ที่จะต้องช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะแล้วโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
จะเป็นปัก
ค่ะ
ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยเราเองเราก็มีงานสยามรวมใจไทยช่วยไทยอยู่นะคะเพราะเราก็เป็นจุดศูนย์รวมที่จะส่งต่อไปให้ผู้ประสบ
อ่าฮะ คือคือตอนนี้เนี่ยทางสยามพารากอนเองก็มีโครง่การอยู่นะคะก็คือโครงการสยามรวมใจไทยช่วย
ใช ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไทยใช่ไหมคะ
แล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะเท่าที่ทราบเนี่ยเสื้อยืดก็ลงแล้วนะคะแล้วก็ขายดีมากไม่รู้ว่าช่องเก้าผลิตน้อยหรือไงนะคะ
ค่ะ อื ม อ่า
แล้วก็ เงินทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
ค่ะ
นะคะซึ่งก็เข้ากับคอนเซ็ปต์นี้สำหรับ MV เนี่ยในในศูนย์ของเราเนี่ยนะคะเราก็จะมีจอทีวีทั้งหมดเราก็จะเปิด
ค่ะ
MV ของโครงการนี้
อุ้ย
มคือคือสองสองสองสถาบันสององค์กรค่ะเรามีใจเป็นหนึ่งเดียวกันที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
ต้อง คือก็เหมือนเป็นการเปิดแล้วก็เป็นการส่งต่อกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มาร่วมงานนี้ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ยอดเยี่ยมที่สุดเลย
เป็นพันธมิตรที่ดีกันมาตลอด
เออ
เราก็ได้รับความร่วมมือจากทางสยามพารากอนมาโดยดีตลอดเวลาอยู่แล้วใช่
ตลอดเวลาเออตลอดเวลานะคะแล้วก็ต้องขอแบบว่าอ่อนน้อมเข้าไว้ค่ะเผื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะได้แบบเออเอออีกนิดนึงอย่างนี้
หนูต้องคานเข่าไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ โอเค
ก็ก็ผู้ใหญ่เวลานึกอะไรไม่ออกสถานที่ก็โทรมาอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า ค่ะ
คือเราเป็นพันธมิตรอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
คือถ้าพาร์ค
ค่ะ
คือเรื่องเรื่องฟรีฟรีผู้ใหญ่
พารากอน
อ่า อ่าอย่างนี้นี่เอง
คือถ้าพาร์คพารากอนไม่ว่างนะครับพารากอนคงไม่ว่างแต่ที่ชั้นใต้ดินเราก็เอานะครับ แต่กิจกรรมเพื่อจะให้คนประชาชนได้มา
ใช่ค่ะเพราะแถวนี้แถวนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีน้ำ
มาที่สยามเยอะ
อืมเยี่ยมยอดไปเลยนะคะเป็น
ร่วมมือร่วมใจกันเราจะได้เป็นการสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยทุกคนหลังจากที่เราผ่านวิกฤตกันมาเนาะค่ะ
ใช่ เอ่อ งั้นขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ยินดีก็ด้วยค่ะ